เย็ดว่ะ โคตรเท่เลยว่ะ
อย่างตื่น
เท่แล้วเนี่ยเนี่ยสบายดีเด้อสบายดีวันดีเนาะพี่น้องสบายดีปีใหม่เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อมเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสงกรานต์เนาะพี่น้องสิสมมาแม่กับเอื้อยกับพี่อ้ายเนาะพี่น้อง ก็ครอบครัวมาบ่ครบหน้าครบตากันคือแต่ก่อนเนาะพี่น้องก็เงียบเหงาเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะอยู่บ้านบ่าวน้อม ก็ สิสมมาแม่แล้วก็สิไปเล่นน้ำหมู่น้ำคู่เนาะพี่น้องอยู่หนองมาเด้ ไปเดี๋ยวบ่าวน้อมสิถ่ายบรรยากาศสมมาแม่ให้เบิ่งเนาะทุกคนแล้วก็สิออกไปหนองเลยเนาะ ไปหาสรงน้ำผาเนาะพี่น้อง ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อมในเด้อทุกคนเนาะ บ่าวน้อมก็ไพ่รับเลยเนาะสองนี่ก็บ่มีกระแสกับ คนเบิ่งน้อยหลายเนาะ บ่เป็น
แก้มแดงยังแม่จ้ะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย สมมาแม่มื้อนี้มื้อสันวันดี อืม
อืม ผูกแขนเนาะพี่น้อง บ่าวน้อมใช้แสนหนึ่งพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวจึงว่ากันทีหลังหลังใหม่
อ้าว
เอา รูปบ่นี่
อืมนึกไปแล้ว อายุขึ้นตีมาจับคันเลย
จับคันบ่
เออจับตี
อ๋อ อ้าว
เด้อแม่เอ้ยลูกมาขอบุญขอคุณในมื้อนี้มื้อ มื้อสันวันดีสมบัติสมมาพ่อแม่ บ่ให้มีบาปมีเวรเด้เฮ็ดอันใดผิดไปกะ
อืม
ขอให้แม่ออโหสิกรรมให้ได้ ให้ลูกหาเงินหาคำให้ได้
ดี
เป่าตีหมอนี่ ขอแล้วได้เด้อนี่
เอาแล้วก็ว่างลูกเว้ย
ก็แล้วนำกันแหละ
ให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อ
นะ
ปีใหม่ปีเมือน
อืม
อยู่นำลูกนำหลาน
อยู่มันพอยืน
ดนๆ อือ สาธุ
แค้นบัดนี้พี่น้อง
มัก
แค้นไหม
แม่แหละเนาะ
จะหดน้ำหอมก่อนตะบ่
รดน้ำหอม
ล้างตีนล้างมือก็ตีสร้าง
เออ เอาน้องบ่ เอามามือเอาอันนั้นก่อนเอามา เอามือก่อน
เมื่อยก่อนเมื่อยก่อน
อืม อ่า
สมมาแม่เนาะปีใหม่พี่น้อง
ลูกเต้ารับเอาปีใหม่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อลูกเต้าหาไหลไขมัน
อืม
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
อืม
อายุมั่นขวัญยืน
อ๋อ
อืม
เป็นแนวใดนี่
ไทยบ่น้อมเด้เห็นแม่แม่เฒ่านั่น
มีแต่ความสุขเด้อ หาเงินได้เงินหาทองได้ทองปรารถนาอันใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อเฒ่า ควรขนอม
<laughs> ก็สิได้เลี้ยง
วิดบาปวิดเวร
เดี๋ยวก็ได้ลูกไผ่มาฝาก
โอ้ยขอยย้านบ่เกินปีนี้บ่จักสิเอา
ความสุขความเจริญ
ได้ผูกแขนมา
อืม
มัดแขนมาเลย
มัดแขน ปีใหม่ปีนี้ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาเจ้า วันนี้เป็นร้านไปโดนๆได้ ประหยัดลูกค้าหายไปนำปีเก่าปีใหม่เข้ามาให้เจ้ามีแต่ความสุขกายสบายใจ บอกที่นะ
บอกบอกบ่เป็น
เออจักหน่อยปีเก่าผ่านไปปีใหม่ลูกสิเอาลูกไผ่มาฝาก
เดี๋ยวง่ายแล้ว
อ่ะหั่นน่ะ
เอา
ปีนี้มาบ่ครบหน้าครบตากันเนาะทุกคน อยู่ไทยพุ่นเนาะ ยังทำงานอยู่เมืองไทยพุ่น
เสีย
เว้าบ่เป็น
งานในใจเอา
อืม
มันก็สิเปิดให้สักอย่าง
เดี๋ยวว่ามัน
หายกดนี้หายกดนี้ดีกว่าเขาดีกว่ามาเยอะควรนั่งก่อยเด้อ ผูกแขนสายควรมาผูกแขนขวาควรอยู่มีแต่ความสุขความเจริญได้ถึงปีเก่ารับเอาปีใหม่ให้มีแต่ความสุข มันเยินมันเยินหาเงินอะไรเงินหาทองอะไรทองไรปีใหม่เดือนใหม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
หิวข้าวอีกแล้ว จักหน่อย
เจริญเจริญ
หมู่น่ะเหยียดขาทิ้งนี่หมอนะ
เออ เบิ่ง
ลูกขี้ดื้อเฮ้ยนั่งติวะนั่งดีๆติวะ
หายกดนี้หายกดนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขามาเยอะควรเถา นอม เออเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เฮ้ยเลี้ยงแม่ได้
เออนี่นั่งนี่ นี่เด้
มีความสุขกายสบายใจ หาเงินก็ได้เงินได้
อ้าว โอ้นะฮะ
หาทองก็ได้ทองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นให้มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เออ ให้เพิ่นมีความสุขให้หาเงินได้เงินปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สาธุ นี่หายคนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาไม่เยอะควรเท่า คน คนสายควรมาผูกต้นครัวควรอยู่มีแต่ความสุขความเจริญในถิ่นปีเก่ารับเอาปีใหม่ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ปรารถนาเงินได้เงินปรารถนาทองได้ทอง มันเยินมันเยินปีเก่ารับเอาปีใหม่เขามา มีแต่ความสุข
ดีศาสนะ
มาเท่าสนะสด มาเด้อมาเด้อ มาลูกมา
มีไงผู้แคนเอ
มามาคอยผูกแขนให้มาไว้
อ โอ้งามเลยเว้ย
มาไว้ลูก
เอา เอาผู้แคนลูกสะทุในตี้
แขน มาเยอะควรเขาสนะเด้อ
นุกในตี้นั่งดีๆตี้
ยกขึ้นนั่งดีๆสิ
เออ
เออ
ยับมา
สาธุ มาเยอะควรเขาสด
ยกมือแน่เบื้องหนึง
สาธุ
เด้อมาอยู่เรือนอยู่สะน้ำพอน้ำแม่ได้เป็นคนหูคนเสียงเลย
ยกมือขึ้นนั่ง นี่นี่เดียว
เออ
เด้อเจ้าอย่าขี้ดื้อขี้ดึงเด้อลูกเด้อจะเป็นคนหูเด้อเผาใหญ่เด้อเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ยินบ่
โดยในที่
หาเงินหาคำไหนได้ได้มาให้ยาให้แม่เฒ่าในยินบ่
โดย
เออมันยืนมันยืนเจ้าเศร้าโศเศร้าซนแม่ลูกเด้อ
โดย
เออ
เดี๋ยวขี้ดื้อเด้อ
เอาทูบอันนี้ทู ทู เออมันยืนมันยืน อืม
จะเปียกบ่ เออจะมาพอเซ็ตให้
หายปวดนี้ดีกว่าเขาอืม
เออ
บ่สุดท้ายผมให้
หน่อยเดียว
เอา
อืม
เอานั่งเลยให้แม่นั่งกลาง นั่ง นั่งกลางเอาที่คัน
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ แจ้งมา พี่หนาวให้
พิมพ์ไปแบบนั้นวะ
บ่ได้ ตัว
อวยเอาอวยมา
ทางนั้นทางนี้ได้บาด
อวยทางใด
เออพี่น้องเอ้ยทางเขาแซ่ดบัมเนาะ บาทน้องดูเนาะพี่น้อง ก็มีบ่าวๆสาวๆเนาะโอ้มาจากต่างประเทศจากพังถอกพังไทยพุ่นเนาะจะได เจ้าใช้ผู้สาว
สบายดีบ่มีอะไรจ้ะ
มาจากไทยใหม่แล้วนี่รอเป็นรอเว้ย
โอ้
โอ้ได้รับเสียเนาะไผมาจากไทยครับ ทองสินอย่างใหญ่เนาะ
นี่ทอง
นี่มาทางไหนนี่สาวแพง
อัตตปือ
โอ้สาวอาตะปือพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งดิสาวสาวสาวดื้อเนาะขายคำแต่ไกลเนาะ
อัตตปืออย่าเอ้ย
เออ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 จะปืออย่าเอ้ยเอ้ยแม่นเนาะเฮ้ย <laughs> ต่อไม่มาอาตะปือว่ะ
อัตตปืออย่าเอ้ย
เอ้ย สาวอาตะปือเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยโดนๆพอกันเนาะเพราะว่า เพิ่นใหญ่อยู่บ้านนี่แหละเนาะแต่ว่าไปเฮียนอยู่อัตตปือแม่นบ่ อืมสาวแพงเนาะซื้อเพิ่นก็เอ้ยเป็นตาแพงอีกเด้อนะเออ ตัวนี้ก็สาวเออมีแต่สาวบ้านบ่น้อมเบิดนะพี่น้องนี่ก็ นี่จ้ะ อืมมีแต่ผมอะพี่น้องเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวสิไปสัมผัสกันเนาะมีแต่ทางน่ะมีแต่ใบดูดในทางนั้นน่ะนะ ใบดูดรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่บ่กล้าเข้าไปเนาะ ย่างมานี่ย่าง ตากล้องเบิ่งมาเป็นตากล้องเบิ่งบัดหนึง จะให้ตัวเป็นเสียวะมึงป่ะ
เสียใหญ่นี่
เน่ เฮ้ยเสียใหญ่วันน้องดูเหรออืม
เออ
รุ่นนี้บ่มีรุ่นนี้บ่มีหามเมื่อติ
บ่
เออ ดีแล้วสาวบ่มีหามเมื่อรุ่นนี้เออ
เออ
ได้ได้โอ้ทางขายผู้สาวอีกโอ้ยตายงามเป็นงามเว้ยผู้สาวกะ ป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะเข้าไปป้าเป็นตะมวนนำดีๆวะพุ่นน่ะ โอ้ยเต็มรถเลยแม่พุ่นน่ะมีแต่สาวงามโอ้ยพุ่นน่ะ คักอีดีว่ะ ม่วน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  เขาเมื่อเซ่บ่ได้เนาะ โฟกัสพุ่นนี่นะเฮ้ย ไปของ
โอ้ยพี่สิมา
มากินเบียร์เร็วเร็ว ไปไป เร็วเร็ว สาว เอ้ยเจ้าของเจ้าของสองเลย
สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะ มื้อนี้บ่าวน้องมากินเบียร์เฮือนหมู่เนาะพี่น้องคือเก่าเลยเนาะงานตูนคือเก่าเลย <laughs> เออ ก็มีสาวๆเนาะเบาๆกัน ไป โอ้โห
ผมไว้เดิน เออ
เนี่ยจะฝ่าเพิ่นเนาะ
เด้อ
สวัสดีนะ
เบียร์ผู้สาว อยู่กันอยู่ตะวัน ตอนนี้แหละ
มีสาวๆน้องดูเนาะ
สาวน้องดูยังตีวะ
เอาไว้ติดต่อไหม ต่อไหม
ไอ้ สาวๆน้องดู น้องสาว
เฮ้ยว้าว
สวัสดีพี่น้อง
น่าเห็นเหรอตัวตึงแน่นี่แหละนี่หมอนี่ยังหนุ่ม อยากกินเลย
อีเดือนบอกว่าสิไปเอาเปียเดือนมันไปกินหน้าเจ้า
ว่าทางน่ะก็เต็มยังไงได้คือ ว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสบายดีสบายดี
สบายดี
ยังเต็มยังใหญ่
มาเลยเต้น มาเลยย่างน้ำเหรอไป
เย็ดว่ะ โคตรเท่เลยว่ะ
ตาแม่
เท่เลยเนี่ยเนี่ย โคตรเท่เลยเนาะพี่น้องโอ้ยไป เดี๋ยวมาน้อมสี่ หล่อทรงเนาะพี่น้อง พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ หล่อทรงผ้ามา คนลายดีเนาะ ตัวนี้มาวัดแมนวัดบ้านข้างบ้านบ่าวน้อมเนาะทุกคนเป็นวัดปงสารเนาะ คนลายดี หกสอง นี่เนาะน้ำหอมเนาะทุกคนเนี่ย สิบ ถือกล่องให้นะ เดี๋ยวสิบแปดนะส่ง เอาหรอคูณใส่หนอ เด้อ เอาหรอคูณอยู่นี่แหละ พี่มาพี่
น้ำหอมเต็มอะไร
เท่หรอบ่เนี่ย อ่ะ เท่หรอบ่ อ่ะเท่หรอบ่เนี่ยลองลงไปบ่ เอา ขอทางแน่
โสมังคาลังสุปปัสสะสุโหนิจังสุขโตสุโมโหโตกามุจิตังยมมาตาเอโน ปาทาจินังกายกัมมังวาจากัมมังปาทาจินังปาทาจินังมโนกัมมังปาเทติเต ปาทาจิตตาปาทาจิตนานิกัตตาวาลพันตาเท ปา ทาทิเน มันเนสกายานังเทวตาโนเอวังปาวังเวสโยโหหิสยสุสยมังคาเล อาภาวะติตา
เนอะ ไป ฮะ เออเออ เฮ้ยปวดเกือบ มา ยุก อืม แม่ รถไฟมา
ขอให้หายพญาพะเยาเด้อขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อปีใหม่เด้อ
ให้บ่ให้เซาในตีคาเฟ่ แจ้งนายแจ้งนะของเซาในตีคาเฟ่
รถไฟมา เออ
เอากันที่สิบสองพักคือปกติกันนี่หากดียิงเหลือร้ายที่เจอนายไปกระเจ้าพื้นมาพอ
ตอนนี้ก็มาฮอด
เจ้า
บัดบ้านหนองขามเนาะพี่น้องนะ
คือนางแก้วโรครามโสดดงอยู่ในพงเกียรติแทนดงรามมีมาพาน จึงจะโยธาทานกล่าวเชิญพระองค์เจ้าคืนเมื่อห้องประเทศไทยแก้วคือคืนมาอยู่สู่ต่างเมืองบ้าน
เดี๋ยวบ่าวน้อมสิขึ้นไปส่งเนาะพี่น้อง
กับน้ำซื่อเออสามารถต้องบุญให้บุญได้หลายเด้อคนเงินใหญ่มาเปียกบ่ได้ ที่ร้ายกันที่หนึ่งกัน อ้าวกันที่หนึ่งทัตพรกล่าวในตอนพุทธดีลงมาเกิดมาถือเอากำเนิดในโลกโลกาหน้าอัปปาถนาเป็นแม่พระเจ้า คุณสาทั้งแต่เข้าก็นับอยู่ซอยสู้ไปหาไปจับดูก็หาดีเรื่องยิงปาถนาทุกสิ่งก็สมรังใจหมายโอ้สาธุขอบคุณขอบใจในรายคุณครับน้ำสู้ กันที่สิบก็เปียกไปเลยเนาะ ที่หอดใจบริสุทธิ์ เปียก
จะได้หยุด
เอาฟังรู้กันที่ที่ปืนเรืออินทาพิราบได้แกงเพศเป็นภาพลงมาขอเอาน้ำมึงมาที่ใจนอนจอนสนององค์กษัตริย์ไทยสัตตรูบอกขับบาทเอ้ยเรานอนลงหมดงานสีเกพาเจ้าอันนี้หักแสนประเสริฐแท้เดือดคำมหาคุณ
ไปวัดไหน ม่วนบ่ม่วน อยู่นี่มีอักเนาะ วัดไหนกลัวคอยเป็นยัวเป็นยัว เป็นติดหอม
ผูกแขนบ่หรือว่าถ่ายรูปบ่ ฮะ ไปใช้ต่อบ่เดี๋ยวนี้